เพิ่งลงอีกแล้วอ๋อไอ้บ้าเอ้ยเพิ่งลงแต่ทำไมมีป้ายรถอนุมัติ บี ที ห้าสิบ สี่ประตูนี่ไม่ค่อยเห็นนะเพิ่งลงอีกแล้วอ๋อ ไอ้บ้าเอ้ยเพิ่งลงแต่ทำไมมีป้ายรถอนุมัติรู้ไหมว่า เหตุการณ์นี้เกิดได้ยังไงอะหลายคนงงว่าพี่รถเพิ่งลงจากเทรลเลอร์ทำไมถึงขึ้นว่าอนุมัติแล้วอ่ะ คนยังไม่ได้มาดูยังไม่ได้มาเห็นในไลฟ์ยังไม่ได้เห็นเลยทำไมมันอนุมัติแล้วรู้บ้าว่าทำไมเพราะว่าคนน่ะเขาทักมาแล้วเขาบอกว่าเขาอยากได้ Mazda บี ที ห้าสิบ Pro สี่ประตูหาให้หน่อยเอาทำเรื่องรอทุกอย่างเลยแล้วเราจัดการหาให้พอหาปุ๊บอนุมัติปั๊บรับปั๊บเลยอันนี้เดี๋ยวเหลือเปลี่ยนยางสี่เส้นแล้วก็เดี๋ยวขัดโคมให้ให้สวยๆขาวๆใหม่ๆใสๆกิ้งๆนะคะแล้วก็รับรถเลย จบไม่ต้องเสียเวลาเยอะอยากได้อะไรเพราะฉะนั้นอย่ารอนะคะทักมาได้เลยบอกขอแค่เป็นรถที่มีอยู่ในประเทศไทยหาให้ได้เบิร์ด